สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเพลงใหม่ล่าสุดของน้องลีโอทิพย์จากการอัปเดตล่าสุดนะครับยอดวิวไม่ธรรมดาอยู่ที่ สามจุดสอง แสนวิวแล้วนะครับคุณผู้ชมและยังคงติด แฮชแท็ก ยี่สิบ เพลงมาแรงอีกด้วยนะครับกระแสการตอบรับจาก เอฟ ซี Fan Club ก็ยังคงดีเยี่ยมตลอดเรื่อยมานะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเติมพลังแรงใจให้กับน้องลีโอได้ที่ช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ และเรามาดูกันที่คิวงานของน้องลีโออาทิตย์ในวันที่สองธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานร้องเพลง งานผ้าป่าวังน้ำเขียวโรงเรียนบ้านกมแปดสิบตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเริ่มแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโออยู่ใกล้หรืออยู่ไกลตามไปให้กำลังใจน้องลีโอกันเยอะๆด้วยนะครับและมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักของลูกชายลีโอ จากการอัปเดตใน Facebook ของแม่เพน เมื่อวันที่สองธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยคุณแม่เพนได้อัปเดตรูปของลูกชาย กับมูมูแล้วใส่แคปชั่นอีกด้วยว่าแม่รู้ว่านายเหนื่อยทั้งเรียนทั้งทำงานสู้ๆนะแม่และแม่แม่ เอฟ ซี รอให้กำลังใจนายอยู่ข้างๆ คือภาพความน่ารักของแม่ ที่เป็นห่วง และให้กำลังใจลูกชายอย่างดีและเสมอเรื่อยมานะครับและขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับลูกชายคนเก่งและคุณแม่สู้ๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารล่าสุดของน้องลีโออาทิตย์ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ